เทคนิคในการขอพรกับ สายสิญจน์ชุดนี้เนี่ยใช้พิธีปลุกเสกในวัดนาคปรกมาโดยตลอดเลย เพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญมากนะ จะชนะนะโยมนะ อยากชนะอุปสรรค มีอุปสรรคอันใดนี่โยมนึกถึงเลยตอนนี้ บุญ เดี๋ยวจะให้โยม นุ้ยช่วย ประกาศอนุโมทนาเพื่อนๆด้วย หลังจากพระสงฆ์ท่านได้ ถวายไทยธรรมแล้ว พร้อมยังเอ่ยพร้อมแล้วนะ ยกไทยธรรมขึ้นนะโยมนะ ยกจิตสูงๆกล่าวขอบคุณหน่อย ที่มาช่วยแต่งประดับตกแต่งมีใครบ้าง สาธุ
บุญมาด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆจะอวยพรให้ทุกคนมีความสุขเนาะที่ร่วมบุญกันเข้ามาขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ใคร ที่มาวันนี้นะครับ แล้วก็ฝากบอกต่อบุญนี้นะครับผมแล้วก็มากราบไหว้ขอพรกันได้บ่อยๆ เท่านี้ครับเพียงที่อยากจะฝากไว้ขอบคุณครับ จริงๆเกิดเหตุการณ์ที่ ต้องเลื่อนมา